และแล้วหนังที่รอคอยก็จะเข้าโรงแล้วเป็นเรื่องราวของเสือทั้งหลายนี่เลยเสือมเหสวน เสือฝ้าย เสือดำเออเสือใบก็มา คุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะบอกเลยว่าเป็นหนังที่น่าดูมากเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างหนังมาให้ดูกัน
เสือย่อมรู้ทางของเสือ
ท่านอยากให้ผมรวมเสือ
คุณนี่เริ่มคิดอย่างนักการเมืองแล้วนะรู้ตัวไหม
นักการเมืองกับโจรนี่คิดเหมือนกันเหรอครับท่าน มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงข้ามมาปล้นในเขตของกู
แต่ผมก็รู้นะว่าการหักหลังกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเรื่องการเมืองและการปกครอง
พี่กำลังเลือกข้างผิดอยู่
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ
เป็นหมาก็ต้องอยู่ส่วนหมา คอยรับใช้นาย
เป็นภาคที่เสือต้องตีกันเอง
ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วพี่ก็เชื่อว่า หนังแบบนี้มันคงทำไม่ได้บ่อยๆ
ผมไม่ดูขุนพันธ์ก็ดูรู้เรื่องนะครับ แต่ไปดูก็ดีนะจ๊ะ
นอกจากหลินและพี่ๆทุกคนตั้งใจกันมากๆค่ะ ไม่พลาดและก็สนุกเต็มอารมณ์แน่นอนค่ะ
ยี่สิบสาม ตุลาครับ ฝากด้วยครับภาพยนตร์เรื่องเสือสนุกพร้อมกันทั่วประเทศครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องเสือด้วยนะครับ ก็จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เป็นหนังที่เต็มที่มากๆพ่วงกับดาวพี่ขมคือเต็มที่มากๆ ทีมงานทุกคนคือแบบสนุกมากเต็มที่มากๆ เป็นอะไรที่ ครบรส ยี่สิบสาม ตุลานี้ครับ คุ้มค่าบัตรแน่นอนครับ เสือจ้ะ